สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ ก็วันนี้ทางบจ.กสิกรไทยนำมาเสนอนะครับ ก็จะเป็นทั้งในรูปแบบของกองทุนเพื่อการออมแบบปกติหรือว่า เอส เอส เอฟ ในชื่อ Super Saving Fund นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกองทุนกันนะครับ ก็ทางบจ.กสิกรไทยมีหนึ่งกองทุนนะครับ เราเปิดหนึ่งกองทุนเท่านั้น ซึ่งเราคิดว่าเป็นกองทุนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เหมาะสมสำหรับผู้ลงทุนในการลงทุนในช่วงเวลานี้มากที่สุด ก็คือกองทุนเปิด K Positive Change หุ้นทุนชนิดเพื่อการออมนะครับ หรือว่ารู้จักกันในชื่อ K-Change เอส เอส เอฟ นะครับ กองทุนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เหมาะกับการลงทุนในระยะยาวนะครับ ก็ เอส เอส เอฟ เนี่ยก็ต้องลงทุน สิบ ปีเช่นเดียวกันนะครับ กองทุนนี้เป็นกองทุนหุ้นนะครับ น่าสนใจยังไงไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนหลักนะครับ ก็คือตัว K-Change ตัวนี้เนี่ยเป็นการแตก share class มาจาก K-Change นะครับ ก็ต้องบอกว่ากองทุนหลักที่เราไปลงทุนเนี่ยลงทุนในกองทุนที่ชื่อว่า Baillie Gifford Positive Change นะครับ ที่บริหารโดยบริษัทจัดการลงทุน Baillie Gifford ซึ่งเป็น boutique firm ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับ แล้วก็นโยบายของการลงทุนในส่วนของ K-Change ตัวนี้เนี่ยกองทุนหลักเนี่ยเน้นลงทุนในหุ้นที่มีอัตราการเติบโตสูงทั่วโลกนะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยต้องเน้นไปถึงบริษัทที่เน้นสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยได้หุ้นที่มีอัตราการเติบโตสูง และก็ใส่ใจในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย เป้าหมายการลงทุนของกองทุนหลักเนี่ยต้องทำควบคู่ไปด้วยสองเรื่องพร้อมๆกัน เรื่องแรกก็คือเป้าหมายแรกคือต้องการเอาชนะนะครับ ดัชนีชี้วัดที่เขาใช้ชี้วัดผลตอบแทนของกองทุนกองนี้เนี่ยก็คือ เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index หรือดัชนีหุ้นโลกเนี่ยอย่างน้อยปีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หัวข้อที่สองก็คือเป้าหมายที่สองก็คือเน้นในเรื่องของบริษัทที่มีอัตราการเติบโตทางกำไรสูงนะครับ แล้วก็ต้องสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือการเปลี่ยนแปลงโลกในแบบยั่งยืนหรือ sustainability นี้ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยกลยุทธ์การลงทุนหลักๆของกองทุนนะครับ ก็คือจะใช้วิธีการลงทุนแบบที่เรียกว่า bottom up ก็คือวิเคราะห์เลือกบริษัทที่ดีนะครับ และเลือกลงทุนที่ดีบริษัทที่ดีที่สุดเพียงแค่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ บริษัทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลงทุนผ่านธีมหลักๆสี่ธีมการลงทุนนะครับ ธีมที่หนึ่งก็คือเรื่องของ social inclusion and education ก็คือเรื่องสังคมแล้วก็การศึกษานะครับ ธีมที่สองก็คือเรื่องของ environment and resource need ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ resource ที่เราต้องการใช้อยู่ในโลกนี้ครับ ธีมที่สามก็คือเรื่อง healthcare and quality of life ก็คือเรื่องของสุขภาพกลุ่มหมวดสุขภาพทั้งหลายนะครับ กลุ่มที่สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ base of pyramid ก็คือเศรษฐกิจฐานรากหญ้านะครับ ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มรากหญ้านั่นเองนะครับ ตอนนี้เราไปดูในส่วนของพอร์ตการลงทุนนะครับที่กองทุน K-Change ตัวนี้ลงทุนกันอยู่นะครับสิบอันดับแรกกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าอย่างที่เรียนก็คือเป็นพอร์ตการลงทุนแบบ High Conviction เน้นลงทุนแค่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ บริษัทเท่านั้น สิบ อันดับแรกเนี่ยก็กินน้ำหนักเข้าไปสักประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งพอร์ตนะชื่อที่เราจะคุ้นๆกันเลยเนี่ยก็ตัวอย่างเช่นอย่าง Tesla นะครับหรือแม้กระทั่ง ที เอส เอ็ม ซี ก็ตามหรือแม้กระทั่ง Dexcom เองก็ตามนะครับก็เป็นกลุ่มบริษัทที่มี innovation และมี growth ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็กระจายการลงทุนไปทุกภูมิภาคทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกานะครับที่มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในยุโรปอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ emerging market อีกเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างอย่างที่ บริษัทที่ผมเรียนไปนะครับอย่าง Tesla เนี่ยก็มาในธีมของ environment และ resource นี้ทุกคนทราบกันดีว่า คาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ใน โลกณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับบริษัทอย่าง Tesla เนี่ยก็เข้ามาช่วย จัดการเรื่องนี้โดยการผลิตและจำหน่ายรถยนต์นะครับที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งแผงโซลาร์ทำ Clean Energy นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสัดส่วนการลงทุนที่สูงที่สุดในใน portfolio ณปัจจุบันนี้นะครับ กลุ่มต่อมายกตัวอย่างหุ้นต่อมาก็คืออย่าง Dexcom นะครับ Dexcom ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เข้ามาช่วยในธีมของ Healthcare and Quality of Life นะครับก็หลักๆเลยก็เข้ามาช่วยในกลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานช่วยตรวจระดับน้ำตาลนะเป็นเครื่องมือที่ติดอยู่กับตัวเราไปเลยนะครับแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถลิงก์เข้ากับโทรศัพท์มือถือเพื่อเตือนระดับน้ำตาลของเราได้นะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันเอ่อเป็นเครื่องมือนะครับเป็น device ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับในต่างประเทศ บริษัทต่อมาก็คือบริษัท เอ็ม ทรี นะครับก็เป็นบริษัทผู้ให้บริการทางการแพทย์ออนไลน์นะครับในญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับแล้วก็น่าจะเข้ากับธีมในช่วงนี้ที่ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านนะครับแล้วก็โดนล็อกดาวน์อาจจะเดินทางไปหาหมอไม่ค่อยสะดวกเนี่ยนะครับการขยายตัวในเรื่องของการบริการให้การการให้บริการทางการแพทย์ผ่านออนไลน์เนี่ยก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริษัทต่อมายกตัวอย่าง เอ เอส เอ็ม แอล นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ ผลิต ผลิตชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็โดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็มาในธีมของ Social Inclusion แล้วก็ Education ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็จริงแต่จะเข้าไปมีส่วนช่วยนะครับในในการให้ความรู้นะครับสร้างไปเป็นชิ้นส่วนในผลิตภัณฑ์ที่ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับคนในวงกว้างนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับตัวอย่างกลุ่มสุดท้ายก็คือในเรื่องของ Base of Pyramid หรือว่าเศรษฐกิจรากหญ้าหรือคนในกลุ่มรากหญ้าเนี่ยบริษัทที่เข้าลงทุนก็ตัวอย่างเช่นธนาคารรักยัตในในอินโดนีเซียก็ถือเป็นธนาคารรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซียที่ให้บริการในเรื่องของ Microfinance นะครับ เอส เอ็ม อี ต่างๆทำให้ผู้คนเข้าถึงแหล่งเงินกู้แหล่งเงินทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจุดเด่นอย่างที่เรียนก็คือว่าผู้ลงทุนที่จะลงทุนใน K-Change เอส เอส เอฟ กองนี้เนี่ยก็นอกจากจะได้เติบโตไปกับเศรษฐกิจของโลกที่เน้นลงทุนในหุ้น growth แล้วเนี่ยนะครับก็ยังช่วยในเรื่องของลงทุนในบริษัทที่สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผลการดำเนินงานเป็นเครื่องยืนยัน performance ของกองทุน K-Change ได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือกองทุนแม่เนี่ยก็ได้การจัดอันดับ rating ห้าดาวจาก Morningstar ในส่วนของกองทุน K-Change ที่เปิดมาประมาณหนึ่งปีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ทำผลตอบแทนฝ่าวิกฤตโควิดเลยนะครับ เป็นหนึ่งในไม่กี่กองทุนที่สามารถทำผลตอบแทนเป็นบวกได้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ K-Change เนี่ยหนึ่งปีย้อนหลังเนี่ยบวกไปแล้วเนี่ย สี่สิบห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้ตั้งแต่ต้นปีก็บวกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยก็มั่นใจกันในเรื่องของ performance ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็รายละเอียดต่างๆก็เช่นเดียวกันครับสามารถติดตาม ได้ที่บลจ.กสิกรไทย ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม นะครับหรือว่า โทรเข้ามาที่ K Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยและตัวแทนจำหน่ายนะครับขอบคุณครับ